วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นางหวอถีอัน รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และเจ้าหน้าที่ระดับสูงสำนักประธานาธิบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ตั้งพระกรยาหารกลางวันถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลีย ฮานอย พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการความร่วมมือ การพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน สี่ โรง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าและการดำเนินงาน ประกอบด้วย โรงเรียนประถมศึกษาหมดทั้งนำจังหวัดหาซาง โรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาหุงถัง จังหวัดกวางนิน โรงเรียนประถมศึกษานินหมี จังหวัดนินบิน และโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษากาวเซิน ซึ่งมีโรงเรียนประถมศึกษาอีก หก สาขา กระจายตามหมู่บ้านในตำบลกาวเซิน ได้แก่ โรงเรียนประถมศึกษาเซินฝู โรงเรียนประถมศึกษาต่ำโรงเรียนประถมศึกษารัง โรงเรียนประถมศึกษาแลง โรงเรียนประถมศึกษาบาย และโรงเรียนประถมศึกษาซึง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงงานพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปี เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนเด็กชาวไทยภูเขา และเด็กชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ได้มีโอกาสเข้าถึงความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี พึ่งตนเองและช่วยพัฒนาชุมชน ทำให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การทรงงานนั้นเป็นที่ตระหนักทั้งในประเทศไทยและจากองค์กรต่างๆทั่วโลก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด องค์การยูเนสโก ถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี แห่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ด้านการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กชนกลุ่มน้อย ด้วยการศึกษาและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ในโอกาสนี้องค์การยูเนสโกจึงได้ขอพระราชทานให้ทรงนำองค์ความรู้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารไปขยายในประเทศในแถบลุ่มน้ำโขงด้วย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามขึ้นมุ่งเน้นสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการพัฒนาโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและรากฐานสำคัญของการพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆของเด็กและเยาวชนช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและประชาชนในเวียดนาม โครงการความร่วมมือดังกล่าวเพื่อพัฒนาภาวะโภชนาการและสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชนนำรูปแบบการพัฒนาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปประยุกต์ให้เหมาะสมตามบริบท สำหรับการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างโภชนาการและสุขภาพอนามัยของโรงเรียนในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประกอบด้วยองค์ประกอบของการพัฒนา แปด ด้านที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียนและชุมชนได้แก่การเกษตรในโรงเรียนการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรการจัดบริการอาหารการติดตามภาวะโภชนาการการพัฒนาอนามัยส่วนบุคคลการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนการจัดบริการสุขภาพและการจัดการเรียนรู้ด้านการเกษตรโภชนาการและสุขภาพอนามัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันมีโรงเรียนในเวียดนามเข้าร่วมโครงการ หก โรง ในจำนวนนี้มีโรงเรียนที่เพิ่งเข้าร่วม สอง โรง คือโรงเรียนประถมศึกษานามเกือง จังหวัดลาวกาย และโรงเรียนประถมศึกษาเวียนเติร์ท่าน จังหวัดกวางจิ ซึ่งในครั้งนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนทั้งสองโรง โอกาสนี้คณะครูจากโรงเรียนทั้งสี่โรงได้กราบบังคมทูลถึงผลสำเร็จของการดำเนินโครงการตามพระราชดำริว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆอาทิอุปกรณ์การเรียนการสอนยาและเวชภัณฑ์หนังสือเรียนและเมล็ดพันธุ์ผักทำให้เด็กนักเรียนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงแจ่มใสมีอาหารกลางวันรับประทานถูกต้องตามหลักโภชนาการ โรงเรียนได้นำเงินพระราชทานไปทำประโยชน์อย่างคุ้มค่าเช่นสร้างหลังคาพื้นครัวและห้องอาหารทำให้มีห้องอาหารสะอาดถูกหลักสุขาภิบาล นอกจากนี้บางโรงเรียนได้รับพระราชทานงบประมาณในการสร้างอาคารพักนอนสำหรับนักเรียนพ่อแม่ไม่ต้องมารับส่งเด็กนักเรียนทำให้เด็กมีเวลาพักกลางวันมากขึ้นที่สำคัญโรงเรียนได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากทุกหน่วยงานแต่บางโรงเรียนมีปัญหาอุปสรรคในการปลูกพืชผลทางการเกษตรเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยมีฝนตกชุกมากไปทำให้พืชผักเสียหาย เวลา สิบหก นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดลาวกาย เป็นหนึ่งในหกจังหวัดในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนาม ตั้งอยู่ห่างจากกรุงฮานอย สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร การเดินทางจากกรุงฮานอยมาจังหวัดลาวกาย มีทางหลวงใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงจังหวัดลาวกายมีระบบคมนาคมขนส่งทางบกที่ดี และเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไปยังจีน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่น และมีพระราชอุตสาหะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนต่างๆ ที่เข้าโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในเวียดนามแม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยทรงตระหนักว่าบทบาทในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในประเทศเพื่อนบ้าน เป็นการสร้างประโยชน์สุข เพราะการศึกษาไม่ใช่การดำเนินงานที่มีผลประโยชน์ แต่เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นเพิ่มขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม